เดี๋ยวมาให้อาหารนะ รอแป๊บ เป็นการแย่งชิง โอ้ย เจ้าก็จะดื้อหลายคุณนาย ขณะนี้นะคะ ตัวผู้กับตัวเมียได้เกิดการแย่งชิงอาหารกันเกิดขึ้น ว่าฝ่ายไหนจะได้กินเยอะกว่า โอ้ยชน อือหือ เอาครับอือหือ แรงไม่รู้เอามาจากไหน งานการก็ไม่ทำ มีแต่กินกับนอน เอา เอา เห็นหมูตีกันไหม อืม